สำหรับช่องที่ยังไม่ได้มีการเซตตัวสกรีนในหน้าจอออฟไลน์ของเราอะค่ะ เวลาที่มีคนเข้ามาในช่องของเรานะคะ เวลาที่เราออฟไลน์นะคะเขาก็จะเห็นเป็นหน้าจอสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุชจะมาสอนวิธีการใส่รูปภาพค่ะ ใส่วอลเปเปอร์ไปในหน้าจอเวลาที่เราออฟไลน์ค่ะ ให้มันไม่ได้เป็นจอดำแบบนี้ มาที่แดชบอร์ดของ Creator ค่ะ การตั้งค่าแล้วก็ช่องค่ะ แบรนด์ มาที่ตรงนี้ค่ะ แบนเนอร์บนโปรแกรมเล่นวิดีโอ ภาพนี้จะปรากฏอยู่บนโปรแกรมเล่นวิดีโอขณะที่ช่องของคุณออฟไลน์ แล้วก็อัปเดตไปค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะบอกว่ารูปภาพที่จะสามารถใส่ได้นะคะ จะต้องมีขนาดไม่เกิน 10 เมกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ GIF JPEG หรือว่าเป็น PNG คือได้ทั้งหมดนะคะ แต่ต้องไม่เกิน 10 เมก แล้วก็กดอัปเดตค่ะ เขาก็จะบอกอีกทีค่ะว่าขนาดรูปภาพที่แนะนำนะคะ ควรที่จะต้องเป็นขนาด Full HD ค่ะ 1920 x 1080 แล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าขนาดไฟล์ค่ะจะต้องไม่เกิน 10 เมก อัปโหลดรูปภาพอันนี้นะคะนุชก็จะใช้ภาพค่ะที่นุชเคยทำเอาไว้นะคะ เป็นภาพเก่าที่นุชเคยใช้ของช่อง Skip_Cutscene สำเร็จทีนี้เราไปดูหน้าแรกของเรากันค่ะ ว่าเวลาคนที่เขาเข้ามาดูอ่ะเขาจะเห็นอะไร แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ค่ะ คือจริงๆอ่ะมันโชว์มาที่ตรงนี้เลยนะคะ ว่าเราออฟไลน์อยู่ หรือว่าเวลาที่เขาเข้ามาในหน้าวิดีโอของเราอะค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นนุชก็จะใส่ information ไปว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันออฟไลน์อยู่นะ เธอจะเจอฉันได้ที่วันไหนบ้าง เวลาไหน แล้วก็ช่องทางการติดต่ออื่นๆ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราอยากจะให้หน้าจอของเรานะคะ โชว์ข้อมูลอะไร โชว์รูปอะไรบ้างเวลาที่เราออฟไลน์ อย่างเช่นช่องหลักของนุชเนี่ย เมื่อก่อนเป็นรูปเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ช่องหลักของนุชค่ะ เป็นแบบนี้ หลังจากที่นุชอินกับ Among Us มากๆนะคะ นุชก็เปลี่ยนหน้าจอออฟไลน์ของช่องหลักของนุชเป็นตัวการ์ตูนใน Among Us เนี่ยแหละค่ะ ก็รายละเอียดก็แทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเน้นตัวนี้ตัวเดียว อันนี้คือแล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนค่ะ อยากให้ช่องออฟไลน์ของเรานะคะ โชว์รูปอะไรให้ข้อมูลอะไรกับคนดูบ้าง โอเคค่ะสำหรับ Twitch 101 ค่ะ วันนี้ง่ายๆสั้นๆค่ะ ถ้าชอบนะคะ รบกวนช่วยกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Happy Streaming ค่ะ